โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการสกัดองค์ประกอบกันนะครับ ซึ่งเป็น หัวข้อใหญ่นะครับ หัวข้อหนึ่งนะครับ ลองนึกภาพนะครับว่า สมมุติผมให้สมการมา 2 สมการนะครับว่า เรามี 3 เทอม a บวก b บวก c เท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็ b บวก c ลบ a เท่ากับ 5 นะครับ เราจะเห็นว่า 2 สมการเนี่ยนะครับ มันมีข้อมูล 2 ตัวก็คือ 10 กับ 5 นะครับ แต่ว่ามีตัวที่เราไม่รู้ค่าทั้งหมด 3 ตัวนะครับ หรือว่า three unknowns นะครับ ก็คือ a b และ c นะครับ คุณจะพบว่า ไม่มี a กับ b กับ c เนี่ยจำนวนมากนะครับ มีจำนวนมากมายนะครับ ที่จะทำให้สมการทั้ง2เนี่ยเป็นจริงนะครับ ก็ ลองนึกภาพจากสมการตัวนี้นะครับ sigma sub m นะครับ matrix model imply correlation matrix นะครับ จะเท่ากับ lambda phi lambda transpose บวกกับ theta นะครับ ที่เราต้องหาค่า lambda หา phi หา theta นะครับ เพื่อจะทำให้ไอ้ตัว lambda ไอ้ตัว sigma sub m นะครับ มันใกล้เคียงตัว sigma มากที่สุดนะครับ ตัวนี้เราจำได้เนาะนะครับ จากโมเดลการวิเคราะห์องค์ประกอบนะครับ เราจะพบอะไรนะครับ เราจะพบว่าไอ้ตัว lambda คูณกับ phi คูณกับ lambda transpose นะครับ หรือผมเขียนเท่ากับตัวเมทริกซ์ที่เรียกว่า C นะครับ เราพบว่าถ้าเราเปลี่ยนค่าไส้ในนะครับ lambda เป็นค่าอื่นๆนะครับ lambda กับ phi เป็นค่าอื่น มันจะพบว่ามันจะมีค่า lambda กับ phi combination ของ lambda กับ phi หลายๆ ค่าเนี่ยที่ทำให้ค่า c เท่ากัน นะครับ เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการความกำหนดไม่ได้ขององค์ประกอบหรือว่า factor indeterminacy นะครับ เราดูตัวอย่างกันนะครับ ผมว่าผมให้ชุด A ไปแบบนี้นะครับ lambda มีค่านี้ คูณกับ phi ค่านี้นะครับ แล้วก็ lambda ค่าด้านล่าง คูณกับ phi ด้านล่างนะครับ เราจะพบว่าไอตัว lambda ชุดที่ A กับ phi ชุดที่ A เนี่ยมาทำสมการให้กลายเป็น C เนี่ยจะเท่ากับ lambda ชุดที่ B คูณกับ phi ชุดที่ B นะครับ มาหา combination กันนะครับ ค่าซ้ายของสมการและค่าทางขวาของสมการเนี่ยได้ค่าออกมาเท่ากันเป๊ะทุกประการเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับเนื่องจากมันมี lambda หลายๆ lambda มี lambda จำนวนมาก ที่ทำให้ได้ sigma sub m ตัวเดียวกันออกมานะครับ มันก็เลยเป็นจุด pain point ของการวิเคราะห์องค์ประกอบนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ A กับ B เท่านั้นนะครับ มันยังมีชุด C ชุด D ชุด E ชุดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่จะทำให้ ตัว lambda phi lambda transpose นะครับ combination นี้มีค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราทำยังไงดีนะครับ นักสถิติจึงกำหนดว่าโอเคอ่ะไม่สนใจเราเอาจุดเริ่มต้นให้ได้ก่อนนะครับ มาตกลงกันมาสร้างข้อตกลงกันว่า lambda กับ phi ชุดไหนจะกลายเป็นชุดแรก นะครับ lambda กับ phi ชุดไหนจะกลายเป็นชุดแรก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างข้อจำกัดของโมเดลแบบปลอมๆขึ้นมานะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานให้ทุกโปรแกรมทำตามนั่นเองนะครับ โดยเขากำหนดว่าโอเค อันดับที่ 1 ค่า phi ต้องเป็น identity matrix เท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าองค์ประกอบจะไม่สัมพันธ์กันนะครับ และความแปรปรวนเท่ากับ 1 หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าถ้า identity matrix เนาะก็คือเราสร้างเมทริกซ์มาเส้นทะแยงมุมจะต้องเป็น1นะครับ แล้วก็นอกทะแยงมุมเป็น0เสมอนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือ identity matrix เป็น3คูณ3นะครับ ถ้าเรามี 2 องค์ประกอบก็จะเป็น 1 1 0 0 แบบนี้นะครับ 4 5 องค์ประกอบอะไรก็ว่าไปนะครับ identity matrix นะครับ ตัวนี้คือตัว phi นั่นเองนะครับเขียนสวยๆหน่อยอ่ะโอเคนะครับ อันดับที่2นะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าถ้าผมให้คอลัมน์ของแต่คอลัมน์ของอะไรคอลัมน์ของ lambda matrix นะครับคอลัมน์แต่ละคอลัมน์นะครับคุณจะเห็นว่า lambda square sub 1k นะครับ k ตรงนี้คือคอลัมน์นะครับเราบอกว่าค่า L นะครับมันคำนวณจากเอา lambda ของแถวที่ 1 ยกกำลัง2บวก lambda ของแถวที่ 2 ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆถึง lambda ของแถวที่ j ใหญ่ก็คือจำนวนข้อคำถามยกกำลัง2นะครับ L sub k คือค่าตัวนี้ของแต่ละคอลัมน์นะครับแล้วบอกว่าให้ L1 ของ L1 ก็คือค่านี้ของคอลัมน์ที่ 1 มากกว่าเท่ากับ L2 มากกว่าเท่ากับ L3 มากกว่าเท่ากับ L ตัวสุดท้ายนะครับเราจะเรียก L sub k นี้ว่า eigenvalue นะครับขององค์ประกอบ k นะครับ L sub k ตัวนี้คือ eigenvalue คือผลรวมของ lambda square ของแต่ละคอลัมน์นั่นเองนะครับผมขออนุญาตกลับไปที่ไวท์บอร์ดแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสมมติว่าผมให้ค่าเท่ากับ 3 2 1 แล้วก็ 2 1 0 อย่างนี้แล้วกันนะครับค่า L1 เท่ากับ3กำลัง2บวก2กำลัง2บวก1กำลัง2เนี่ยนะครับเท่ากับ9บวก4บวก4เป็น13เป็น14นะครับ L2 ก็คือ2กำลัง2บวก1กำลัง2บวก0กำลัง2เท่ากับ5นะครับเราก็จะบอกว่า eigenvalue ของคอลัมน์ที่ 1 ของ factor ที่ 1 เท่ากับ14 แล้วก็ eigenvalue ของตัวคอลัมน์ที่2นะครับเท่ากับ5นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อสกัดองค์ประกอบ lambda กับตัว phi ชุดแรกมาได้แล้วนะครับ เราค่อยไปเปลี่ยนค่าของ lambda กับ phi นะครับทีหลังเพื่อให้ได้ชุดที่แปลความหมายได้ดีที่สุดนะครับ หรือเราเรียกกระบวนการนี้ว่า factor rotation หรือการหมุนองค์ประกอบนั่นเองนะครับ ก็นะครับ ดังนั้นเนี่ยจากสมการด้านบนนะครับจากสมการที่เราพยายามหา sigma sub m นะครับเท่ากับ lambda phi lambda transpose บวก theta นะครับเนื่องจากว่า phi เนี่ยมันเป็น identity matrix ไปแล้วนะครับ ตัว phi ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็เหลือสมการด้านล่างคือ lambda sub sigma sub m เท่ากับ lambda lambda transpose บวกกับ theta นะครับ วิธีการนิยมมากที่สุดนะครับ ในการหาค่า lambda นะครับ ก็คือว่า วิธีการในทางคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ คือเราจะสุ่มค่า lambda ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม model constraint ที่เราพูดมา ก่อนหน้านี้นะครับเราจะสุ่มค่า lambda ไปเรื่อยๆจนกว่าไอตัว sigma sub m เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ sigma มากที่สุด นะครับ ก็คือ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มค่านี้ดูซิสูงยังไปสุ่มค่าใหม่อ้าวเจอค่านี้สูงกว่าเราเลือกค่านี้สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ค่าใดที่ทำให้มันใกล้เคียงกับตัว sigma observe correlation matrix มากที่สุดนะครับ นั่นคือคำตอบนะครับ วิธีการนี้เราจะเรียกว่า maximum likelihood นะครับ สุ่มค่าในคอมพิวเตอร์ หาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ นะ โดยเขากำหนดค่าสมการความเป็นไปได้ก็คือ likelihood function ก็คือค่าตัวนี้นะครับ f เล็ก sub m นะครับ คือค่า trace ของอะไรก็ว่าไปเนาะก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดคุณเรียนเรื่องของ matrix algebra มาก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะซับซ้อนไปนิดนึงนะครับ ก็ยิ่งค่าตัว f sub m ยิ่งน้อยนะครับ ก็แสดงว่าตัว sigma observed correlation matrix จะใกล้เคียงกับ model implied correlation matrix มากนะครับ ยิ่งค่าน้อยเท่าไหร่แสดงว่าsigma sub m ที่เราสร้างมาจาก lambda เนี่ยมันยิ่งใกล้เคียงมากเท่านั้นแล้วนะครับ โดยผู้วิจัยนะครับจะต้องกำหนดองค์ประกอบก่อนนะครับ ว่ามีจำนวนองค์ประกอบเท่าไหร่นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะหาค่า lambda แล้วก็หาค่า theta ที่ทำให้ f sub m น้อยที่สุดนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะพยายามหาหาหาไปนะครับ กระบวนการของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเรียกว่ากระบวนการ maximum likelihood นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการอื่นนะครับในการสกัดองค์ประกอบเนี่ยก็จะมีวิธีที่เรียกว่า principal axis factoring เหมือนกันนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับ แต่ว่าวิธีการความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ หรือว่า maximum likelihood มันมีข้อได้เปรียบ คือมันสามารถคำนวณค่า ความผิดพลาดมาตรฐานหรือว่า standard error ของค่า lambda และค่า theta ทุกตัวได้นะครับ โดยมันมีข้อตกลงเบื้องต้นหรือว่า Statistical assumption ก็คือว่าการกระจายของตัวแปรนะครับที่เก็บข้อมูลมาก็คือ คะแนนสังเกตได้นะครับ จะต้องเป็น multivariate normal distribution นะครับ เพื่อจะทำให้ค่า SE มันถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็สามารถแก้ไขโดยการปรับแก้ของ Santora Benner 2001 นะครับ คือ 2 คนนี้เขาเสนอวิธีในการปรับแก้ในกรณีที่ ข้อคำถามไม่ได้เป็น normal distribution ด้วยนะครับ ต่อไปการวิเคราะห์ส่วนประกอบนะครับ หรือว่า principal component analysis คืออะไรนะครับ PCA นะครับ มันเป็นสถิติที่ใกล้เคียงกับ EFA มากๆนะครับ จน คนสับสนนะครับว่า PCA มันคือ EFA นะครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ การวิเคราะห์ส่วนประกอบนะครับ ดั้งเดิมเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการลดจำนวนตัวแปรให้น้อยลงนะครับ โดยให้ส่วนประกอบที่เหลืออยู่นะครับ ก็คืออาจจะมีตัวแปรทั้งหมด 50 ตัวแปรนะครับ แต่ 50 ตัวแปรมันเยอะเกินไปเราอยากจะลด ให้มันมีแค่ 2 ตัวแปร แล้วมันเป็นตัวแทนของ 50 ตัวแปรนั้น อันนี้คือการวิเคราะห์ส่วนประกอบนะครับ คือต้องการลดจำนวนตัวแปรให้น้อยลงนะครับ และให้ส่วนประกอบที่เหลือสามารถรักษาความแปรปรวนนะครับ อธิบายข้อ item นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ PCA เนี่ยจะไม่มี measurement error นะครับ จะไม่มี error นะครับ หมายความว่าจะเป็นสมการ x เท่ากับ mu บวก lambda p นะครับ ในการวิเคราะห์องค์ประกอบก็จะเป็น lambda f ใช่ไหมครับ แต่นี้ผมใช้คำว่า lambda p นะครับ เท่านี้เลยนะครับ เราต้องการหาค่าที่ใกล้เคียงก็คือ sigma sub m เท่ากับ lambda คูณกับ lambda transpose ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันไม่มีตัว theta อยู่นะครับ ก็คือว่ามันไม่มี error ในโมเดลเลยนะครับ แล้วก็ p คือคะแนนส่วนประกอบนะครับ มันไม่มี measurement error เลย มันไม่สนใจว่าโมเดลนี้จะมีความผิดพลาดในการวัดเลยนะครับ ซึ่งการไม่มี theta เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ เราเชื่อว่าเฮ้ยในความเป็นจริงแล้ว ค่าทุกค่ามันสามารถวัดได้นะครับ มันไม่มี error อยู่ในโลกนี้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับ การวิเคราะห์องค์ประกอบมันจะสะท้อนถึงความเป็นจริงมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่มี error เลยนะครับ แสดงว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของตัวแปรแฝงนะครับ เขาไม่เชื่อเรื่องของ latent variable นะครับ เขาเชื่อว่าทุกอย่างมันวัดได้ มันสังเกตได้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นความเป็นจริงนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ การวิเคราะห์ส่วนประกอบนะครับ เหมาะกรณีที่ผู้วิจัยต้องการลดจำนวนตัวแปรเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวแปรต้นใน multiple regression มีเยอะจำนวนมาก ต้องการลดจำนวนตัวแปรลงให้มันเหลือแค่ไม่กี่ตัวแปร แล้วใช้ในสมการได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับห้ามแปลความหมายส่วนประกอบหรือคำว่า component ที่ได้จาก PCA ราวกับว่ามีองค์ประกอบนะครับหรือตัวแปรแฝงอยู่ในข้อคำถามเหล่านั้นนะครับ พยายามและอย่านะครับ เพราะว่า component ไม่เท่ากับ factor นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบ section นี้เพียงเท่านี้ครับ